โดน โอ้ยนิดนึงข้ามแล้ว นิดเดียว ครับอันนี้ อืม เขียวดีเกิน อืม เขียวแป๊ดเลยนะ ไหนมึงกับบอล อืม ลงหลังเว้ย โดน โอ้ ไปลงโดนตัวเล็กก่อนตัวใหญ่ ตัวใหญ่ช่วงหลังตัวนี้นะ มึงไม่น่ามาขวางทางกูเลย มาล่องน้ำใต้ต้นหมึก ล่องน้ำใช่ไหมอันนี้ โอ้ยกไปขึ้น สามไอโก้
โอ้ยสลามได้ตัวใหญ่ด้วย
ไป อะไรละ โดน นี่ โอเค เถาวันทำไม เต็มเต็ม นี่ โอ้โหว่ายฝั่งนี้เลย นี่ ยกขึ้นมา อืม สวยงาม โดน คุมจะคุมใต้น้ำ อ้วนปักเลย เรียบร้อย แดงเหรอ เรารอจังหวะนี้แหละ ถึงออกมาว่ายน้ำ จังหวะที่มันออกมาว่ายน้ำนะ ตัวใหญ่ โดน เล่นนะ โซ่ดีโอ้ อืออืออือเดี๋ยวล่วงอืออือ เออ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 โอ้ลำบากลำบาก ตัวใหญ่ซะด้วย อ่าดูดูดูดิ้นไม่เลิกอ่ะ อืม เป้งเลย เงี่ยงเข้าไปเงี่ยงเดียวนะอยู่เลย ยังไม่ทะลุมาแค่นี้